วากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโม
สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ตมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสสังฆัง
ธัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัทธังฆัง
อิเมหิสการเรหิยะถาระหังอาโรปิเตหิอภิปูชยามะ
อิเมหิสกาเรหิยะถาระหังอาโรปิเตหิอภิปูชยามะ
สาธุโนภันเตภะคะวาสุจิระปรินิพพุโต ปิ
สาธุโนภันเตภะคะวาสุจิราปรินิพพุโตปิ
มัชฌิมาชนตานุกัมปมานัสสา
ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานัสสา
อิเมสการเรทุกตะปนาการโหเตปริคันหาตุ
อิเมสกาเรทุกขตาปนาการภูเตปฏิคันหาตุ
อัมหากังดีครตังหิตายะสุขายะ
อัมมากังติคารตังหิตายะสุขายะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
ธัมมังนะมัสสามิ
ธัมมังนะมัสสามิ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนะมามิ
บรรดาลูกรักทั้งหลาย สำหรับวันนี้หรือว่าตอนนี้ ก็มาคุยกันถึงเรื่องประวัติศาสตร์ เพื่อความเป็นธรรมศาสตร์ต่อไป คำว่าธรรมศาสตร์นี่ก็หมายความว่ารู้เรื่องธรรมะ แต่ก็ต้องเอาประวัติศาสตร์มาพูดกัน คราวที่จันทึก ตอนที่เรื่นเริงกันใหญ่ในคราวนั้น ขณะที่ดูฟังเสียงเพลง และการฟ้อนรำ ท่านก็มาบอกว่า วันนี้เป็นเรื่องสำคัญ ต้องแสดงออกเพราะความเป็นอยู่ของไทย ไทยจะไม่มีการสลายตัว และท่านก็ทำภาพให้ดูในการยับยั้งการบุกรุกของข้าศึก และโดยเฉพาะอย่างยิ่งข้าศึกไม่สามารถจะทำอันตรายประเทศไทยได้ ทั้งนี้ก็เพราะว่ามีเทวดาพรหมและพระคอยช่วย และคนไทยก็จะต้องช่วยไทย เพราะไทยเราจะเป็นทาสไม่ได้ต่อไป ตามภาพที่มองเห็น เห็นว่าไทยคงทรงความเป็นไทยอยู่ตามปกติ ยังไม่มีสภาพที่จะสลายตัว แต่ว่าบรรดาไทยขายชาติ หรือว่าบรรดาไทยบ้าจี้ บรรดาไทยที่หวังจะทำลายความเป็นไทยพวกนี้อาจจะเป็นโรคปากกระบอกตายก็ได้ นั่นก็เป็นเรื่องกฎของกรรม ตอนนี้เราก็มานั่งมองดูไทย ไทยเราที่ต้องเสียเอกราช แต่ความจริงคนไทยนี่อยู่ในแดนไทยมานาน ตามที่นักประวัติศาสตร์ค้นคว้ากันว่าชาวละว้าคือเป็นไทย อันนี้ขอยอมรับนับถือ แล้วขอสรรเสริญท่านนั้นหลายเหล่านั้นว่าท่านมีมันสมองดี แต่ความจริงคนไทยเราอยู่กันเป็นจุดเป็นหย่อม เรียกว่าในพื้นของแหลมทองนี่ไทยอยู่กันมาเป็นล้านล้านปี แต่ก็เพราะพวกไทยนี่แหละ ในเมื่อมีมากขยายการหากินขึ้นไปถึงประเทศจีน แต่ในเมื่อในที่นั้นอาศัยความไทยเป็นไทยใจดี พวกจีนเขามีความลำบาก ถูกข่มเหงไม่มีที่อาศัยไทยก็ให้อาศัย นานาเข้าในเขามีความเจริญขึ้นปีกหางแข็งขึ้น เขาก็เลยครองไทย ไทยเป็นคนใจดีรำคาญพื้นที่มากก็ก็เรียกว่าก็ต้องถอยลงมาเรื่อยๆ เรื่องการให้เขาอาศัยบ้านอาศัยช่อง แล้วเขาก็ยึดความยึดครอง ความเป็นไทยของเราหมดไปต้องเป็นทาสเขาและหนีเขา เรื่องนี้ก็ควรจะเป็นตัวอย่างสำหรับนักปกครอง นักบริหารประเทศ ก็ควรจะมีการรู้จักความใจดีแค่ความเป็นผู้มีใจดี ถ้าดีเกินไปเราไม่มีที่จะ